ที่ผมขับมาเราก็กดได้เลย เพื่อให้มันเกิด Engine Brake นะครับ เนี่ย ตึงเห็นนะ ตึง ตึงอ่านะรอบเครื่องมันก็จะตวัดขึ้น เดี๋ยววันนี้เรามาลองขี่ Yamaha NMAX Tech Max ระบบชามคลัตช์ไฟฟ้า YECVT นะครับ ก่อนหน้านี้เราได้ไปลองขี่กันในสนามนะ วันนี้เรามาลองขี่จริงกันบนท้องถนนเลย ซึ่งมีข่าวดีมาบอก สิ้นสุดการรอคอยนะครับ ก่อนหน้านี้คือรถที่วางขายบอกตามตรงว่าอาจจะต้องรอกันหน่อยเพราะว่าความต้องการรอกันนานมาก แต่ Yamaha แจ้งมาแล้วนะว่า Motor Expo สองพันยี่สิบห้า นี้ มาพร้อมกับโปรดีๆ และที่สำคัญรถเอาเข้ามาเพิ่มแล้ว พร้อมส่งมอบกันแบบไวๆนะครับ ใครที่หาอยู่หรือรอคอยอยู่หรือจองไปแล้ว รอรับรถกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญคือลองแวะเข้าไปดูที่บูธ Yamaha ได้ เพราะว่าจะมีเรื่องตัวโปรโมชั่นที่เร้าใจกันเลยทีเดียว ตอนนี้เราอยู่เส้นสุวรรณภูมินะครับ บอกตามตรงว่า feel ในการขับขี่เมื่อเปรียบเทียบกับในสนาม ผมว่าต่างกันนะ เพราะว่าในสนามมันจะเน้นในโค้งเน้นอะไร เราจะรู้สึกถึงการเข้าโค้งที่มากกว่า ส่วนหนึ่งเลยที่ผมชอบเลยในตัวนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Standard หรือตัว YECVT ที่อยู่ใน techmax เนี่ย นั่นคือช่วงล่างที่ Yamaha ปรับใหม่มาทั้งโช้คหน้าและโช้คหลังนะครับ โช้คหลังจะมีระบบวาล์วที่ทำให้เกิดฟองอากาศน้อยลง จังหวะที่วิ่งทางไกลร้อนๆเนี่ย พอฟองอากาศมันน้อยลง การแรงกระทำของโช้คมันยังซับได้อยู่นะครับ มันเลยทำให้ feel รู้สึกได้เลยว่า feel มันหนักแน่นขึ้นอ่า feel จะดีขึ้นเมื่อเปรียบเทียบกับในตัว nmax ปีก่อนๆรู้สึกแบบอย่างได้ชัดเจนเลยนะครับ ก่อนหน้านี้เราขี่กันในสนามใช่ไหมเข้าโค้งก็ดีขึ้น แต่ตอนเนี้ยบนถนนก็รู้สึกเลยว่าเออ feel มันนิ่งขึ้นนะ เมื่อกี้วิ่งมาแบบยาวๆตรงๆเออรู้สึกว่าเก็บรอยต่อเก็บอะไรได้ดี โดยที่ feel ของโช้คเป็นอารมณ์แบบ firm นะครับ ไม่ได้นุ่มยุบย้วยแต่ก็ไม่ได้เด้งนะครับ ผมว่าอยู่ในเกณฑ์ที่กำลังดีเลย แล้วก็นิดนึงนะครับ ในส่วนที่มีการเพิ่มเติมในเครื่องยนต์บล็อกนี้นอกจากระบบเกียร์ชามไฟฟ้าเนี่ย นั่นคือเครื่องยนต์จะมีการปรับใหม่ ในส่วนตัวดันโซ่ราวลิ้นตัวดันโซ่ราวลิ้นแต่ก่อนจะเป็นสปริงใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้เป็นระบบไฮดรอลิกแล้วไฮดรอลิกข้อดีคือจะทำงานได้อย่างนุ่มนวลและ smooth รวมถึงจะลดภาระ load ของโซ่ราวลิ้นได้ดีเลยโอ้โหเบรกโอ้โหเบรกเนียนนะเนี่ยเบรกเอาเรื่องอยู่นะ ผมว่าเบรกแอบดีกว่าตอนที่ขี่ในสนามนะ เพราะว่าตอนนั้นในสนามบอกตามตรงนั่นคือรถใหม่ๆเบิกมาเลยนะครับผ้าเบรกกระจามยังไม่กินกัน อันนี้เหมือนรถผ่านการใช้งานมาสักพักหนึ่งแล้วเมื่อกี้ลองกำเบรกดูเบรกคือโอเคเลยนะครับ ดิสหน้าดิสหลัง ก็มีจุดที่พัฒนาหลายอย่างนะครับ เรื่องดีไซน์มีความโฉบคมยิ่งขึ้น หล่อขึ้นดูซิ่งขึ้นในสไตล์ของ nmax แหละ ผมว่าเปรียบเทียบโฉมก็ทุกคนเห็นกันดีว่าโฉมมันหล่อมาก แต่สิ่งหนึ่งเลยที่ผมว่าคนที่รอคอยในตัวนี้นั่นคืออะไร ระบบ YECVT นะครับ ที่ Yamaha ทำออกมาให้แบบเร้าใจขาซิ่งมากๆ จริงๆเนี่ยเราไม่คิดอะไรมากนะเราก็ขี่อย่างนี้แหละ บิดอย่างเดียวนะครับ ในสไตล์ของเกียร์ ซี วี ที แต่ในระบบคนที่เนี่ยวิ่งมาใช่ไหมครับ เราบอกว่าเราต้องการ Engine Brake เรากด shift ตึง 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 ชามมันจะเป็นชามไฟฟ้าที่ตวัดรอบเครื่องไปนะครับทำให้รถมันเกิด Engine Brake ขึ้นมาเฉยในระบบ ซี วี ที นะครับ ซึ่งหลายคนรู้กันดีว่าคำว่า ซี วี ที เนี่ยมันจะเป็นระบบเกียร์ที่ไร้รอยต่อนะครับ ไม่มีอัตราทดเกียร์แบบ fix เราจะมา change เกียร์จาก ห้า ลง หนึ่ง ให้มันเกิด Engine เนี่ยมันไม่มีอยู่แล้ว แต่ตัวเนี้ยสังเกตว่าเมื่อกี้ผมกดปุ่ม shift เนี่ยเขาจะมีเรื่องตัวเห็นไหมรอบจากที่ ลงมาปุ๊บเขาจะตวัดขึ้นตึ้งได้ สาม จังหวะนะครับ ตึ้งตึ้งตึ้ง อ่า มันเลยทำให้รู้สึกว่ามีแรง Engine Brake อ่าลดภาระของเบรกได้ แต่ถามว่าจำเป็นต้องใช้ไหม จริงๆก็ใช้เบรกอย่างอย่างเขาเรียกว่าใช้เบรกอย่างเดียวมันก็อยู่แล้วล่ะแต่บางคนเนี่ยแบบวิ่งในโค้งต้องการให้แบบมันมีเรื่อง Engine Brake มีนู่นมีนี่ ในส่วน YECVT มันทำให้ขี่สนุก และไปได้เร็วยิ่งขึ้นอ่าเพราะว่าเรา สามารถมีเรื่องตัว Engine Brake เข้ามาช่วยนะครับ เปลี่ยนโหมดเป็นโหมด S ก่อน จะได้ตาม X-Max ให้ทัน รอบรอบไม่ทันใจใช่ไหมเราตวัดขึ้น <laughs> ให้รอบมันมาไวขึ้น พูดถึง Engine Brake ก่อน Engine Brake เนี่ยสมัยก่อนเนี่ยไม่ใช่สมัยก่อนนะสมัยนี้แหละในรถรุ่นอื่นนะครับที่ไม่มี YECVT เนี่ย เราอยากได้ Engine Brake เวลาลงเขาลงเนิน บอกว่า ซี วี ที ก็ทำได้นะทำยังไงเหรอ ก็แยกคันเร่งไงเปิดคันเร่งไปให้เหมือนเกิดการกระแทกคันเร่ง มันก็จะเกิดรอบที่มันตวัดสูงขึ้นมา อ่า จะเกิด Engine Brake ใช่ไหมครับ แต่ลองนึกภาพสิครับว่าบางทีเราลงเขาแค่จะแบบโอ้ยไหลลงเนินมันก็เสียวจะแย่อยู่แล้ว อยู่ๆให้มาเปิดคันเร่งให้มันแบบเป็นจังหวะอย่างนั้น อ่า มันไม่ใช่ทุกคนที่จะทำได้นะครับ แนะนำว่าถ้าไม่คล่องก็อย่าไปทำมันเลย ใช้เบรกมันแหละ แต่พอเป็น YECVT เนี่ย ที่ผมขับมาเราก็กดได้เลย เพื่อให้มันเกิด Engine Brake นะครับ เนี่ย ตึงเห็นนะ ตึง ตึงอ่าเห็นนะรอบเครื่องมันก็จะตวัดขึ้น แล้วจังหวะที่เราเร่ง อ่าเรากดอีกทีนึงตึง ตึง ตึง เพื่อให้รอบมันตวัดมาไวขึ้น อ่า พอนึกภาพไหมว่า จังหวะที่ชามเนี่ยเดี๋ยวมันห่างเดี๋ยวมันหุบเดี๋ยวมันห่างเดี๋ยวมันหุบเนี่ย จังหวะที่มัน รอไล่รอบอยู่ บางทีมันไม่ทันใจ เรากด shift เกียร์ให้มันขึ้นมา พี่จอนพี่จอน รอบมันจะมาได้ไวขึ้นนะครับ ตอนนี้ผมขับอยู่ในโหมด S นะครับ หมอบช่วยนิดนึง แต่อาจจะหมอบไม่ได้สุดนะครับ พอดีผมมีกระเป๋าตรงหน้าท้องอยู่ ประมาณนี้นะครับ ตามละใกล้ทันละใกล้ทันละ <laughs> ไปแล้วไปแล้วไปแล้วแซงแซงแซงสนุกนะครับสำหรับ YECVT เฮ้ยแต่ช่วงล่างนี่โอเคเลยนะ เมื่อกี้ที่วิ่งความเร็วอยู่เนี่ยนอนอยู่ร้อยยี่สิบกว่ามันก็นิ่งๆเลยนะครับ ถ้าโตก่อนนั้นเนี่ยจะรู้สึกว่ามันจะตึงตังมากกว่านี้ แล้วเรามาพูดถึงส่วนของเครื่องยนต์นะครับ ว้าวฝนตก เครื่องยนต์เนี่ย มีระบบวาล์วแปรผันนะครับ ที่เป็นอีกหนึ่งจุดเลยที่ผมว่ากิมมิคของ nmax เนี่ยเยอะไปหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องตัวนวัตกรรม YECVT ที่ไม่มีใครใช้นะครับ เพราะว่าเป็นเทคโนโลยีที่ถือว่าใหม่มาก แล้วก็ ในส่วนของตัววาล์วแปรผันนี่ก็เป็นอีกนวัตกรรมเลยก็ว่าได้ เพราะว่าในเครื่องยนต์ร้อยกว่าซีซีหนึ่งร้อยห้าสิบห้าซีซีถ้าเราดูในตลาดจริง ไม่มีใครเอาระบบวาล์วแปรผัน อย่างในตัว วี วี เอ เนี่ยของ Yamaha เนี่ยมาใส่ในเครื่องยนต์เท่าไหร่นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นระบบวาล์วแบบ fix นะครับ คือองศา fix แน่นอนตายตัวเลย แต่ข้อดีในเครื่องยนต์บล็อกเนี่ย วี วี เอ หนึ่งห้าห้า Blue Core เนี่ย จะมีเรื่องระบบวาล์วแปรผัน อ่าทำให้อะไร วี วี เอ เนี่ยในช่วงที่อยู่รอบต่ำอ่าองศาวาล์วจะอยู่รอบนี้นะ พอเราลากรอบสูง วี วี เอ จะเตะวาล์วแปรผันไปอีกข้างองศาวาล์วหนึ่ง เพื่อให้ได้ performance ของช่วงกำลังอีกช่วงหนึ่งอ่านึกภาพไหมครับ ในรถทั่วไปจะใช้องศา cam เนี่ยกลางๆนะครับ ที่รอบต้นก็ประมาณนี้แหละ รอบปลายก็ประมาณนี้แหละ แต่ Yamaha เขาออกแบบเลยว่าให้มี cam สองโปรไฟล์ในรถหนึ่งคัน อ่าในเครื่องยนต์บล็อกเนี่ยก็คือรอบต่ำให้ใช้อันนี้นะ รอบสูงให้ใช้อันนี้นะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือมันจะได้ความเผาไหม้ที่หมดจดนะครับ เพราะเราเชื่อเลือกใช้องศาวาล์วที่ overlap อะองศา overlap ที่เหมาะสมกับรอบเครื่องนะครับ มันจะได้ความเผาไหม้ที่หมดจดกำลังมันก็จะมาดี นี่คือสาเหตุว่า ทำไมตัวนี้ถึงประหยัดน้ำมัน แต่แต่แต่จะมีบางคนบอกว่า เฮ้ยมันไม่เห็นประหยัดเลยพี่ต้องใช้ต้องพูดคำนี้นิดนึงเพราะว่า เครื่องยนต์บล็อกเนี่ย จะเถียงออกมาเป็นสองเสียงนะครับ บางคนก็ขับประหยัดจนน่าใจหาย บางคนก็รู้สึกว่าเอ้ยทำไมมันกินกว่าปกตินะ ถามว่าเพราะอะไร เพราะว่าด้วยความที่ว่ามีระบบวาล์วแปรผันเนี่ยโดยหลักการมันต้องประหยัดขึ้นแหละ แต่อย่าลืมว่าถ้ามือเราตึง เราเป็นคนตึงมือนะครับ ขี่คันเร่งตึง พอการมีวาล์วแปรผันเนี่ย ช่วงกำลังมันกว้างขึ้น อ่าเดี๋ยวพามามันจะกว้างกว่าเครื่องยนต์ที่เป็นองศาวาล์วแบบ fix มันเลยทำให้ถ้าเกิดคนขี่ตึงมือ มันก็จะเป็นไปได้ว่ามันก็จะอาจจะกินน้ำมัน แต่อย่าใช้คำว่ากินน้ำมัน ใช้คำว่ารถมันวิ่งขึ้นกว่าปกติแล้วกัน รถวิ่งขึ้นมันก็ต้องบริโภคน้ำมันเยอะขึ้นเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว อ่า อันนี้เป็นสัจธรรมนะครับ เอาง่ายๆคือ power band ของเครื่องยนต์หรือช่วงกำลังเครื่องยนต์ค่อนข้างกว้าง ถ้าคนที่ขี่เรื่อยๆขี่ชิวๆไม่ได้เครียดรถไม่ได้เค้นรถเนี่ย บอกเลยว่ามันจะประหยัดกว่าเครื่องยนต์องศา วาล์วแบบ fix นะครับ อ่า แต่ก็เหมือนกันถ้าเกิดขี่คนที่ขี่รอบตึงตลอดเวลา มันก็อาจจะมีการบริโภคน้ำมันที่เยอะกว่า เพราะรถมันวิ่งกว่านะครับ อันนี้คือสัจธรรม โหมด T โหมด Town โหมด S โหมดสปอร์ตนะครับ เนี่ยเราสามารถกดปุ่มได้ตรงนี้ หลักๆหลักการคือ รอบเครื่องจะตึงขึ้นต่างกันประมาณพันรอบนะครับ ถ้าเกิดคนต้องการความประหยัดน้ำมันเราก็ขับโหมด T ไว้ แต่ต้องการความตึงหรือว่าวิ่งในเขาหรือวิ่งทางไกลเนี่ยโหมด S มันก็จะรอบมันจะมาตึงมือกว่า เนี่ยตอนนี้รอบเป็นยานเนี่ยครับเรากดตึงให้มันตึงขึ้นตึงตึงเนี่ยตึงแป๊บเดียวรอบมันจะตึงขึ้นมาเลย จากที่ค่อยๆลอดที่ค่อยๆค่อยๆตวัดขึ้นมานะครับ มันเลยทำให้อัตราเร่งมันดีมาก เพิ่มความสนุกสนานในการขับขี่ยิ่งขึ้น เอาจริงศูนย์ถึงร้อยไม่แย่นะครับ กับเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าซีซี ในความรู้สึกผมรู้สึกว่าในรุ่นอื่นๆ มันจะขึ้นช้ากว่านี้นะ อันนี้ถ้าไล่ชิปดีๆตึ้งตึ้งตึ้งแป๊บเดียวมันขึ้นมา หนึ่งร้อยยี่สิบ กว่าเลยครับ เนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบละเห็นนะ นั่งขี่ด้วยนะ ไม่ได้หมอบนะครับ ไม่ได้นอนด้วยนะ นั่งขี่ท่าปกติด้วยนะ ก็อย่างที่บอกนะครับ ก็เนี่ยขี่กับ X-Max ก็ได้อยู่นะ <laughs> แค่ X-Max เขาอาจจะไปไวกว่า ชูได้ไวกว่า แต่ตัวนี้ก็ไม่ได้แย่นะครับ ซึ่งสำหรับใครที่สนใจนะครับ Yamaha NMAX Tech Max YECVT นะครับ ตอนนี้ก็อย่างที่พูดไปว่า Motor Expo สองพันยี่สิบห้า นี้ที่บูธ Yamaha แวะเข้าไปชมหรือแวะเข้าไปจองได้เลย รถมีเข้ามาเติมจำนวนหนึ่งอ่า ถ้าทันจำนวนนี้ก็รับกันเร็วๆนะครับ ไม่ทันก็รอกันเหมือนเดิมนะครับ บอกเลยว่าพิกัดนี้สำหรับ nmax เป็นรถที่ซื้อง่ายขายคล่อง แล้วก็คนหาเยอะ เอาไปแต่งได้เยอะ แล้วก็เป็นรถที่ขับขี่สนุกใช้งานค่อนข้างตอบโจทย์หลากหลายนะครับ และอยู่ในช่วงกำลังเครื่องยนต์ที่ร้อยซีซีอ่ะมันครอบคลุมหมดแล้วล่ะ อ่า ไม่ได้ใหญ่ไปจนรู้สึกว่ากินน้ำมัน ไม่ได้เล็กไปจนรู้สึกว่ามันวิ่งไม่ออก ผมว่ามันอยู่ในพิกัดที่กำลังดีกลางๆไปหมด เนี่ยหนังวิ่งความเร็วร้อยยี่เนี่ยผมไม่หมอบนะ ผมก็ขับปกติของผมนะ ไม่ได้เล่นไม่ได้เล่น YECVT แล้วมันก็ไปเรื่อยๆนะถือว่าโอเคเลย อ่า ใครที่สนใจก็ลองแวะไปดูที่บูธ Yamaha Motor Expo สองพันยี่สิบห้า นี้ได้เลย วันนี้เรื่องราวโดยมาแล้วไงเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ